แท็บชื่อเต็มก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมคือมิสเตอร์ตอกิ้งบิชเลอร์นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft อีกแล้วนะมีเกมที่ชื่อว่า BedWars นะครับผมเราก็มาเริ่มกันเลยฮะ โอ้เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะที่ใช้บังหน้าจอนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกคือผมขอฟาร์มอิฐก่อนละกันอิฐ ผมอยากให้ไอ้ BedWars มีด่านใหม่มั่งบ้างอ่ะ เล่นได้ด่านเก่าๆเบื่อไหม <laughs> เบื่อกันแม่ทุกคน นะครับผมอะไรอ่ะเขาพิมพ์อะไรไม่รู้อะอันนี้ผมไม่ได้ล็อกอินบัญชีผมนะผมใช้ชื่อในนามของผีนะครับ Ghost นั่นเอง ขอ Stick of Truth นะครับผมฉายาเพื่อนตั้งให้ครับ Stick of Truth นะฮะ เฮ้ยโย ฟัก นะครับผมโอเค นี่เพื่อนแย่งนี่เพื่อนไม่อย่าแย่งเราสิ โอเคครับเดี๋ยว Stick of Truth มา โอเคเดี๋ยวเราไปเอาไอ้นั่นมาระเบิดเตียงกันเลยนะฮะ ตอนนี้ขอกดบล็อกรัวๆก่อนละกันนะขอ เอาบล็อกก่อนนะ ฮะเอาฮะ เดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละ นะครับผม โอเคเพื่อนคนนี้เห็นแก่ตัวมากเลยฮะมันต่อไปของมัน โอเคเราก็ระหว่างนี้เราก็ขอเก็บอาหารสัก 2-3 ชิ้นนะ นะครับ นะครับนะครับนะครับ เล็ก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  เล็กอยู่ที่ใครวะ อย่าบอกนะว่ามีอีกคนนึงอะแต่ผมมองไม่เห็นอะ มั้งไม่รู้อะ เพื่อนไปไหนวะ เฮ้ยเพื่อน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 นี่บล็อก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  เข้ามาแล้วก็แบ่งบล็อกให้เพื่อนนะครับ แล้วก็อู้นั่งเก็บไป เงอะ โอเคเดี๋ยวผมมาแลกบล็อกแป๊บ เร็ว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 เดี๋ยวเพื่อนมันต่อไปถึงก่อนนะ เงอะเดี๋ยวไม่ได้โดทองเนี่ย เอาบล็อกคืนไปนะครับผม ไปต่อบล็อกกลางกันขอแค่ stick อันเดียวก็อยู่รอดได้ยันพรุ่งนี้ละ โอ้เกมที่แล้วเสียดายมากเลยผมหลุดอ่ะว้า เวรกรรมฮะ อีกแล้วสินะ ตายอีกแล้วโอ้ย เป็นอะไรไม่นักหนาไม่รู้เนี่ยชอบตายจังเลย ไม่แย่งของเราอีกอ้อไม่นะ ผมนี่ปวดหมองเลย ผมต้องการเอ้ยไม่ได้นี่หว่ายังไม่ได้ขอชุดก่อนละกันนะฮะช่วงนี้ขอ เล่นแบบใสๆไว้ก่อนละกันแบบเกรียนๆยังไม่เอาเนี่ย คงจะไม่ได้ระเบิดเตียงแล้วมั้งเนี่ยดูจากสภาพแล้ว เวรกรรม เราอยู่สีส้มนะเราจำไว้ว่าเราอยู่สีส้มนะครับ ขอเก็บสติ๊กก่อนไม่ได้เหรอ16 17เจ็ดแล้ว18 19ยัง9 20 21 22 23 24โอ้ย ขอเก็บก่อนไม่ได้หรือไง โอเคมา เดี๋ยวเราเอาแลกบล็อกกันนะ12บล็อกก็เหลือเฟือทุย เหลือเฟือน้ำผีอะเด็ ไม่รู้อะต้องลองครับ อย่าเดินตกอีกนะ โห ไกลมากเลยอะ ขอโทษ ขอโทษที่ทำเธอเสียใจ บินไปซะเพื่อน เรื่องอะไรเรา ได้ทองแล้ววิ่งครับรออะไร ได้ทองนะครับได้ทองชิ้นหนึ่งก็ยังดีฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปเอาเตียงเอ้ย พยายามอย่าเดินตกนะครับ อย่าเดินตก ขอร้องอย่าเดินตกขอร้องขอร้องละ อย่าเก่งสิเราไม่นะ เด็ก ขอไอรอนเถอะขอร้อง กูขอไอรอน Give me three iron เขียนงี้ป่าวะ ได้ไหม โอ้โห ผี นะครับผมไม่รู้ว่าอันนี้ผมถูกพิมพ์ถูกหรือเปล่าผมก็อ่านอังกฤษนะครับ โอเค มา เดี๋ยวเรายังไม่ไปช่วยเพื่อนเราขอเก็บ TNT ก่อนละกันเนาะ เพื่อจะมาระเบิด ดุ้ม ครับผมขอแรก ได้ยังวะ ได้ยังเนี่ย ได้แล้วมา เราจะมาบุ้มเตียงกันครับ บุ้ม ครับ บุ้มนะครับผมบุ้มนะครับ โอเค ระเบิดตรงนี้แล้วกัน โอเคแค่นี้ผมก็ไม่กลัวอะไรละ yeah ขอโทษกับแชทที่ขึ้นด้วยนะ ผมต้องการอาหารกับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคผมต้องการอาหารนะ แล้วก็บล็อกนิดหน่อย โอเคอยากได้ดาบเหล็กมากเลยเอ้ยอยากได้ดาบเพชรอะ เอาไปไล่ฆ่า งั้นผมจะรักษาตรงกลางไว้ให้ถึงที่สุดละกันนะฮะ โอ้ ตาย แหวะ โอ้โหมากเลยอะ มีแต่คนใช้สติ๊กอะ เนี่ยไอคนนี้แม่งหมั่นไส้ว่ะ ไอสติ๊ก อี โอเคเดี๋ยวเรามาแลกบล็อกทำทางเดินดีๆก่อนนะฮะ เราว่างครับเราไม่รีบนะฮะเราไม่รีบทำทางเดินดีๆกันละกัน เนื้อ เราเล่นครับเราเล่น เดี๋ยวดูก่อนครับถ้ามีบล็อก หรือมี stick of truth เนี่ย เดี๋ยวได้3อันละ ผมจะเตรียมไประเบิดตรงกลางดีไหมวะ ว่าผมต้องการอิฐเยอะๆเอาไปทำอะไรดีวะ นั่นดิเอาไปทำอะไรวะ เออใช่เอาไปทำอะไรวะอ๋อทำ stick ผมจะพยายามอยู่กลางเพื่อให้ได้ดาบเหล็กแล้วกันเนาะ stick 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 ผมจะเก็บเหล็กมาทำแมวอะไรเนี่ย stick stick นบ stick อีก3อันแล้วกันเอาดาบเพชรไปเลย ไปดาบเหล็ก เฮ้ย3อันดาบเพชรจะบ้าเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เก็บได้เหล็กละโอเคทำดาบเหล็กไปด้วยนะฮะ เอา stick ไปด้วยนะฮะ ดาบเหล็ก กึบกึบ อ้าว เอามาอ๋อลืมไปมันต้องดาบหินนี่ว่ะ โทษครับโทษ I'm sorry 1 2แค่2อะ Stick of Truth กับ pickaxe ยังไม่หายบั๊กเลยเหรอวะ เดี๋ยวเราไม่ทำละทางเดินดีๆนะ ขี้เกียจครับ อูแล้วฮะจังหวะนี้ ปึ๊บ โอ้แล้วมึงเจอ TNT แล้ว ลาก่อยครับไอ้น้อง ขอโทษโอ้ยมา โอ้ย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  เฮ้ยทำไมต้องรุมเราด้วยล่ะ ผมต้องการไป บวกสีอื่นเลยแล้วกันเนาะ ระดับเราแล้ว เสียวตกอะ ฮึบเรื่องอะไรไปทางนั้นเราอะ เฟลมากอะ <laughs> เวรกรรมโคตรเฟลเลย โอ้ไม่นะ เอาเพื่อนเราหายไปไหนหมดอะ นั่นดิเพื่อนเราหายไปไหนหมดวะ อย่าบอกนะว่าเรามีเราคนเดียวอะเหลืออยู่ในทีมอะโอ้ไม่นะ เฮ้ยเอาจริงดิ เอางี้เลยเหรอ เดี๋ยวผมขอไปเอา ทองกันแล้วกัน เค30บล็อกคงพอฮะ ดูมันต่อบล็อกอะโคตรชิลเลย ผมเนี่ยดีอยู่คนเดียวคนอื่นไปไหนหมดก็ไม่รู้อะ ไปเอาทองแป๊บ ขออีกสักอันได้ไหมอะ โอเคได้ละ โอเคครับขึ้นไปเลยฮะ จังหวะนี้เราก็มานั่งต่อบล็อกชิวๆกันดีกว่าฮะ จะบ้าเหรอ อย่าตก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  โอเคเดี๋ยวผมขอไปแลกของก่อนนะฮะ ทีนี้ก็ไม่มีใครมาแย่งทรัพยากรผมละ นะครับผม เพื่อนก็ไปไหนหมดก็ไม่รู้นะฮะ ผมต้องการชุด ขึ้นดิเฮ้ย ชุด1 2 3เหล็กแล้วก็ pickaxe ระดับเซียนแล้วก็ ดาบระดับโหดไปเลยเนี่ย แล้วก็ธนู แต่ไม่มีลูกธนูอ่ะ วาด ลูกธนูน่าจะใช้เหล็กเนาะ โหเวรกรรมอะ เชื่อผมขอ อยากได้อะไรวะ stick ขาดไม่ได้ถ้าไม่มีเธอนะครับ โอเค โอเค แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ ไม่รู้ดิทำไมผมไม่ชอบแลกอาหารไม่รู้อะเนาะแปลก ผมเป็นคนที่แปลกมากเลย ไม่ชอบแลกอาหารอะ <laughs> ไม่รู้ว่าทำไมนะ Oh fuck you oh baby โอเค สองชิ้นก็เหลือเฟือแล้ว ไปกลับเอง ไม่ได้ค้างคืนนี่นา เอาเตียงสีแดงโดนเดททอยเรียบร้อย เหลือสีเขียวใช่ไหม โอเค เดี๋ยวลูกธนูมา โหได้เยอะเลยเนี่ย โอเคครับ มันจะมาแล้ว เอาหาไม่ดูละ โอเคมา เราขอขึ้นไปตั้งหลักก่อนนะฮะ จึ๊บจึ๊บ ถึงวะจึ๊บจึ๊บอ้าว เนี่ยมันชอบเป็นอย่างเงี้ย No no no. เป็นไงล่ะเจอเซียนเข้าไป นะครับผมสูตรนี้ผมก็ลืมบอกนะว่ามันสามารถตีทะลุบล็อกได้ด้วยนะฮะ <laughs> โดนกับดัก ไอ้นั่นงงเลยอะ ธนูลูกธนู ทีนี้ก็เหลือสีเขียวสินะ ลูกธนู ผมขออย่างเดียว อย่าหลุดแค่นั้นแหละ <laughs> ถ้าหลุดนี่ร้องไห้นะครับผม โอเค โอเคตอนนี้ขอฟาร์มอยู่บ้านดีไหมเนี่ย ว่าจะไปหาพวกมัน ไปหาพวกมันก็ได้มั้ง ติดอะไรเนี่ย ไม่รู้จะเจ็บ ที่ฉันไป ฉันยอม จั่วไม่โดนว่ะ จั่ว เฮ้ย เฮ้ย ทำไมไม่โดนวะ เอาหลุดไปแล้ว เสร็จโจรเนี่ยครับอย่างงี้วิ่งไปเลยฮะ ขออย่างเดียวอย่าตกฮะ <laughs> ตกนี่ลั่นนะฮานะครับผม ตกนี่ความชิปมาเยือนครับกดชิปกันเลยทีเดียวนะ ก็ชนะแล้วสิใช่ไหม อ๋อยังครับยัง นี่ต่อลงมาเลยเราระดับรีบ หายบล็อกไม่พอ อ๋อเราต้องไปทางนู้นใช่ไหมโอเคโอเค โอ้กลับฐานกันดีกว่าว่ะ ดูแล้วไม่น่าจะรอดไม่ทันแล้วครับ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่มาฐานนี้ก็แล้วกันเนาะ ทำบันไดให้มันด้วย ทางเดินนี่ยังดีฮะ ไม่รู้ที่จะไป ไหน ฉันยอม เอาไปไหนของมันอะ <laughs> บินไปแล้วครับ เสียใจด้วยครับเตียงผมไม่ได้อยู่นี่ครับไอ้น้อง <laughs> ว่าสงสัยคงนึกว่าเตียงอยู่นี่หรือเปล่านะ ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมารีบจบๆกันเลยดีกว่านะฮะ อ้าวเรียบร้อย เสมอนะครับผมนะฮะ โอเคเสมอไปคลิปนี้ เวรกรรมคลิปนี้ก็ต้องเสมอไปเพราะผมยังถ่วงมากเลย นะผม สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวนะทำไมแมปตัวไม่โหลด เดี๋ยวสิ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกดไลค์ก็ดีกดแชร์ก็ได้กด subscribe ยิ่งดีใจของเราวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะฮะ